วันนี้เราจะทำราดหน้าหมูนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหมักหมูก่อนค่ะ หมักสัก 2-3 ชั่วโมง หรือว่าถ้าค้างคืนได้ก็ยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวดูวิธีหมักหมูนะคะ เริ่มแรกเราก็ใส่ไข่ก่อนเลยค่ะ ไข่ไก่นี่2 ฟองนะคะ ใส่ไข่แล้วเราก็คนให้ทั่วนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งอะค่ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมัน1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วเราก็คนให้ทั่วค่ะ คนให้ทั่วแล้วนี่เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ ว่าทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงอะค่ะ หรือว่าถ้าจะค้างคืนก็ยิ่งดีค่ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะผัดเส้นนะคะ แล้วก็ต้มผักคะน้าค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ เรากำลังจะต้มน้ำสต๊อกนะคะ เพื่อมาทำเป็นน้ำราดหน้าค่ะ น้ำราดหน้ามันจะได้หวานนะคะ เราก็เอาโครงไก่มาต้มอะค่ะ ต้มแล้วก็เคี่ยวสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราทำราดหน้าปุ๊บเราก็จะใช้น้ำอันนี้มาเป็นน้ำราดหน้านะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเคี่ยวน้ำเพื่อไปทำราดหน้าอยู่นะคะ นี่เราก็จะต้มน้ำเพื่อลวกผักนะคะ ผักคะน้าค่ะ เราใส่น้ำมันไปนิดนึง เพื่อให้น้ำมันนี่มันเคลือบผัก ผักจะได้ดูน่าทานนะคะ อันนี้เราก็ใส่ผักลงไปนะคะ ก็คนให้ทั่วนะคะ และเดี๋ยวสักพักไม่ต้องนานนะคะ พอเราผักสุกแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาใส่น้ำเย็น เพื่อให้ผักมันกรอบนะคะ เดี๋ยวให้มันอีกนิดนึงเดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ ผักสุกแล้วนะคะ เราก็เริ่มเอามาแช่น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นนี่เราใส่น้ำแข็งไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราแช่น้ำเย็นสักพักเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นแล้วค่ะ คะน้าที่เมื่อกี้เราลวกแล้วก็เราแช่น้ำเย็นแล้วก็เอาขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดเส้นแล้วนะคะ ใส่น้ำมันไปหน่อยค่ะ เริ่มร้อนก็ ใส่เส้นใหญ่ เส้นใหญ่นี่เราใส่ ซีอิ๊วดำไปแล้วนะคะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ เพราะถ้านานไปนี่เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะคะ ผัดอีกสักนิดก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ เราใส่ซีอิ๊วดำ ก่อนจะเอาลงมาผัดนะคะ เพราะมันจะได้ง่ายในการผัด มันจะได้ทั่วด้วยค่ะ พอขึ้นแล้วนะคะ นี่เราจะเริ่มผัด น้ำราดหน้าแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ กระเทียมค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวลงไปผัดนะคะ เราก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยก็ประมาณ3 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำค่ะ น้ำนี่ก็คือน้ำซุปที่เราปรุงไว้นะคะ ที่เราทำไว้ค่ะ ใส่น้ำซุปที่เราทำไว้นี่แล้วมันจะหวานกว่าใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำซุปแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูที่เราดองไว้ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยค่ะ น้ำตาลประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราชิมดูขาดแล้วเราก็ค่อยเติมนะคะ ขนมคุกก้อน1ก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งมันค่ะ ใส่แป้งมัน คือก็ให้พอดีไม่ต้องเหนียวมากนะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ แม่รสกลมกล่อมเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปราด เส้นแล้วก็ผักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ราดหน้า เดี๋ยวเราจะมาทานกันค่ะ เส้นนี้เราตักไม่ต้องมากนักอะค่ะ เพราะพอเราราดแล้วมันก็จะเยอะ ผักเราใส่ตะหาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละถ้าไป รวมกัน แล้วก็ราดด้วยน้ำราดหน้านะคะ ดูน่าทานไหมคะ รสกลมกล่อมเลยค่ะ เมื่อกี้ลองชิมนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ